ครับกราบนมัสการครับปู่
เจริญพรญาติโยมทุกผู้ทุกอำเภอทุกจังหวัด
ครับครับปู่
เสียดายเสียดายอยู่งวดว่างหันล่ะเป็นบ่มีแห้งเทิงไข่
อ๋อครับ
บางหลังโทรมาก็เลยบ่ได้รับ
ครับปู่
ลูกว่าไหนได้ไข่แห้ง
อ๋อครับครับ
ก็เลยโทร ก็เลยโทรกลับไปโทรกลับไปอีหลาก็บักลาก็บ่รับ
อืมครับ
บอกเก้า ดองหาเลย
อ๋อครับ
เสียดายแห้งเอางวดนี้ตามโต
โอ้งวดก่อนปู่ทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมครับปู่
แม่นมัก เก้าสี่เก้าหาเลย
อ๋อครับอุ้ยเสียดายเนาะปู่เนาะ
เสียดายเสียดายแห้ง
ครับครับปู่ อืมครับเขาเขาเขาถูกกันเยอะไหมครับปู่อยู่ที่วัดปู่ครับ
ถึง ถึงหลายอยู่ถึงเยอะอยู่หลายอยู่เราก็ไปออกจากนั้นมาก็เลยไปงานศพต่ออยู่พนมไพร
อืมครับ
ก็ไปบอกโยมอยู่ฝุ่นว่าเลข เลขล่างกันเป็นไปได้เดี๋ยวออกหาซีเดี๋ยวบอกโยมถือลายครับพนมไพรก็ได้
โอ้ครับ
หาซีเก้าซีเลย
อืมครับ โอ้ครับครับปู่ทั้งบนทั้งล่างเลย
เอา ฟังดีๆแล้วรอบนี้งวดนี้
ครับ
งวดนี้เป็นไปได้ หกสามสามหกสี่สี่
หกสามสามหกสี่สี่
แมน
อืมครับปู่มาจากไหนครับปู่แนวทางตัวเลขตัวนี้ครับ
สองโตนี่ สองโตให้ตัดหกสองหกสามหกสี่แค่นี้แหละ
อืม
เป็นเลข
ครับ
แต่อย่าลืมอย่าลืมบนบนเบิ้ลแท้ๆล่ะกันบ่เบิ้ลก็หาบ
ครับ โอ้ครับครับปู่
สำนั่นล่ะ งวดนี้
ครับ
ฝันดีครับ เมื่อคืนเพิ่นเอางัวมาให้ เมื่อคืนเพิ่นเอางัวมาให้จับงัวไว้
ครับ
จับงัวไว้ ทั้งสี่ทั้งสามโตเลยมีแต่โตงามเลยว่าอยู่แล้ว
โอ้ครับครับปู่
หกสามสามหกสี่สี่
ครับครับปู่แล้วขออนุญาตถามหน่อยครับปู่
สองโต สองโตหกสองหกสามหกสี่
ครับ ครับ
อืมค่ะ
อืมครับแล้วใครใครเป็นคนเอางัวมาให้ครับปู่เมื่อคืนครับ
เอ่อเป็นผู้เฒ่าเอามาให้ผู้เฒ่าเอามาให้ผู้เฒ่าเอามาให้ก็เลยจับเอางัวน้ำเพิ่นเพิ่นก็เลยก็เลยได้เอางัว
ครับ
กินเฟี้ยงเอาเฟี้ยงให้งัวงัวก็กินจับได้ทุกตัวงามซ้ำยืนเลี้ยง
อืม
คันยืนเลี้ยงกันจังซี่นะบ่มีอยู่ว่าเบิ้ลเบิ้ลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยรอบสิมา
อ๋อครับ
มันใจว่าเบิ้ลได้ละลูก
ครับครับปู่
เบิ้ลหก หกสามสามนี่ โตโตเด่นเลย
ครับ
หกสามสาม
อืมครับครับปู่
คันว่าหาบ คันว่าหาบเด้อ คันว่าหาบจะเป็นหาบสามสามสี่สาม หรือสี่สามสี่ประมาณนี้
อืมครับครับปู่
ถ้าหาบเลยเออถ้าหาบ
ครับ ครับ
แต่คันแต่ว่าอาตมาว่ามันบ่หาบ หลวงพ่อว่ามันบ่หาบ
ครับ
บ่หาบมาหกสามสามหกสี่สี่เลย
อืมครับครับปู่
งวด งวดงวดวันที่สิบหกนี้
ครับ อืมทำทำไมถึงปู่คิดว่างวดเลขนี้มันจะเป็นเลขหาบหรือว่าเป็นเลขเบิ้ลครับปู่
มัน มันเพิ่นเอาหยังมาให้เอามามีแต่เป็นครูเป็นครูไหม
อ๋อครับ
เพิ่นสิจับมาเป็นครูเป็นครูมาเลี้ยงให้เลี้ยงให้สามสี่มือแล้ว
ครับปู่
เออ เก้าสี่เก้าห้าก็คือกัน
ครับ
เก้าสี่เก้าห้านี่มั่นใจ มั่นใจแห้งอีหลีจน จนกล้าว่าบอกเขาเจ้าอยู่นี่หลายอยู่เลย
อืมครับครับปู่
บอกเลยเด้บ่ได้หัวซ่านั่นเลยกันว่า คันว่าแม่นแล้วนี่บอกเลยได้ว่าเก้าสี่ เก้าห้ามักสี่เก้า แม่นนี่หลีวะนี่
อืมครับครับ
ค่ะ
มักไง
ปู่
แม่นฝันก็เลยโทรบอกเอ้ยล่ะโทรหาโทรหาอีหล่ะสองเที่ยสามเที่ยเห็นบ่นั่นมื้อนั่นล่ะ
ครับ ครับครับปู่
ว่าสิเน้นว่าสิเน้นไหนเลยเน้นตัวเดียวเลยนะ
อืมครับ
ก็สิโทรกันว่าละแม่นแม่นสิบอกเน้นไปเลยเพราะว่า เครื่องบ่มีแห้งน้ำทั้งไข่
ครับ
ไข่แห้งเห็นนี่ล่ะโทรมาอยู่บักล่ะโทรมาอยู่โทรมาก็เลยโอ้
ครับ
คือลุกบ่ได้เนาะก็เลยบ่หลับก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้นได้อยู่ดีมีแห้งลุกขึ้นได้สิโทรหาอีหล่ะโทรไปบ่หลับสัก
อืม ครับครับปู่
ยากมั้ง
อืมปู่ปู่ให้แค่เก้าสี่กับห้าสี่เม็ดเดียวเลยใช่ไหมครับปู่
แม่น ไอ้ตัวเดียวเลย
อืม ครับปู่
มักแห้งมักแห้งพร้อม
ครับ อืมครับแล้วตอน
เออบอก บอกไปบอกโยมอยู่บอกโยมอ่า หลานผู้หนึ่งอยู่อ่าสุรินทร์คือกันโทรมาหลายอยู่เป็นขายลอตเตอรี่อยู่
ครับ ครับ
เป็นโทรมาถามก็เลยบอกไปเลย หาเอาลูกว่าสันเก้าสี่เก้าสี่เก้าห้าถือเลยว่าสิ แต่ทางเอาไล่เลยหาสี่หกสี่ว่าสิเพิ่งเว่าไปเว่าไปเลย
อืมครับ อ๋อ ครับครับปู่ อืมครับ
ได้ได้ยินชัดบ่นี่
ครับได้ยินแต่ว่าขาดขาดหายหายๆอยู่ครับปู่
มันฝนตกได้เลยนี่อยู่ทางพี่ตกดีดี
อ๋อฝนตกโอ้ยอยู่
อ๋อ ทางนี้คือร้อนแท้ค่ะ <chuckles>
ทางนี้คือร้อนแท้ปู่
เมื่อก่อนฝนตกจนบอกเห็บลงน้ำบอกหลายเลย
<laughs> ครับ ปู่จำวัดอยู่ที่ไหนครับปู่
เออ ชัดบ่นี่เพิ่งให้ให้ถามเนี่ยชัดชัดบ่
ไม่ไม่ชัดเลยครับปู่
อยู่ทางนี้ครึ้มซื่อๆเนาะบ่ทันตกเลย
ท่านพร้อมเลย
ครับ
ขาดๆหายๆอยู่ค่ะปู่
เอา คันมองไหนชัดบอกแน่เด้อชัดลงไป
เอออันนี้ชัดอยู่ค่ะปู่
ชัดบ่นี่
ยังยังเลยครับปู่
มันสัญญาณบ่ค่อยให้
อ๋อปู่ปู่อยู่ในวัดลึกไหมครับปู่ทำไมสัญญาณไม่ค่อยมีเลยครับ
อาจจะโล่งบ่
ยังยังเลยครับปู่ยังหายหายครับ
เดี๋ยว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 มัน
ครับ
มันต้อง
ครับได้ได้แล้วครับปู่
ยัง
ครับได้แล้วครับ
เออบอกเด้อ
ครับครับได้แล้วครับปู่เมื่อกี้เนี่ย
ค่ะอันนี้ก็ชัดอยู่ค่ะ
ครับ ชัดอยู่ครับปู่
เอา ชัดบ่นี่สุนี่
ครับครับชัดแล้วครับปู่
เอ่อนี่นี่หอดมองหอดมองแล้วได้มองมองต้นไม้บ่มีเลยโล่งที่สุดเลยมองนี่
อ๋อครับ
ยางมากขึ้นเนอะยางมาจากกุฏิออกมาประมาณ เกือบ ครึ่งวัดพุทธวานี่โล่งเลยมองนี่
อืมครับครับปู่ ปู่จำ
เสียดายเมื่อนั้นโทรไป
ครับ
ขันว่ารับเด้อขันว่ารับแม่นตรงๆเลยดีทั้งสามตัวเลย
โอ้ครับปู่ว่าเสียดายเนาะ
เอาอีหลี
ครับ
บอก ไปงานศพโยมมากราบว่าไหวหลายก็เลยโยมมาถามถามก็เลยบอกโยมมาแปดแปดเก้าแปดเก้าสี่ข้างล่างเสือเอาหาสี่หกสี่เด้อว่าซั่น
อ๋อครับ
ถือมโนต้องถึงเรื่องงานศพ
อ๋อครับ
นี่ ก็เลยเสียดายคิดคิดน้ำโยมคิดน้ำอีหลาบางลาคิดคิดน้ำจนว่าจนว่ามันออกอีหลี
ครับ
อืมค่ะ
ออกมาว่าโอ้ยลูกเอ้ยบุญวาสนาบ่บ่ได้มาหาหลวงพ่อตัวนี้จนจนว่าวันนั้นเนาะจนอาจารย์หัวเนาะ
ครับปู่โอ้เสียดายเนาะ
เสียดายพระอาจารย์เพิ่นไปนำสามองค์เนาะเพิ่นจนว่าหัวอยู่เทิงรถเนาะเพิ่นว่า โอ้ยบัดโทรไปหาลูกอยู่บ่โทรไปอยู่โทรไปหาก็บ่รับ โอ้ยแต่เสียดายเพิ่นว่าแต่ว่าเอารอบนี้
ครับ โอ้
รอบนี้ว่าเบิ่นละมัก
ครับปู่
ฝันดี
ครับ
อย่าลืมเด็ดขาดหกสามสาม
ครับ
หกสี่สี่ หกสามสามหกสี่สี่ตัด ตัดเบิ้ลก็เบิ้ลบนเลยสองสองสามสามสี่สี่
ครับปู่
แต่ไว้เน้นไปที่สามสาม
ครับปู่
ค่ะ
ข้างล่างอ่าอ่าตัดมาสองตัวนั่นหกสองหกสามหกสี่
ครับ
แล้วแต่สิเอาบนเอาล่างนะแต่บอกไปสักนี่ละสิบ่บอกหลาย
ครับครับปู่
เดี๋ยวใกล้มือใกล้มือขันฝันเพิ่นเอามาเฮี้ยงคูเฮี้ยงคู ขันฝันว่าได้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 เดี๋ยวจะโทรบอกทันทีเลย
ครับครับปู่
บอกว่าโตนั่นเลยจริงๆนะ
ครับ
ก็เลือกตนโยมทุกผู้ทุกคนอยู่ทุกอำเภออยู่คิดน้ำครับ ว่าสิเลยว่าสิให้อ่าโยมโยมเวลาบักลามาหา
ครับ
บัดมาเป็นไข่น้ำก็เลยเห็นเบอร์โทรศัพท์อยู่โชว์มากก็เลย โทรไปหาอีหลาก็สองสายสามสายก็บ่รับเลยว่าโอ้ยอย่างสงสัยไปมองอื่นแล้วว่าก็เลยบ่ติดต่อเลยนะ
อืมก็เลยเสียดายเลยเนาะปู่เลข สองตัวบนสองตัวล่างเลย ครับแล้วปู่ปู่จำจำวัดอยู่ที่ไหนครับปู่ตอนนี้
อ่ะอ่ะอ่ะ
ปู่ปู่วัดวัดที่ปู่จำอยู่ตอนนี้ปู่อยู่ที่ไหนครับ
จังจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดอะไรครับ
เดี๋ยวนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวท่านไหนหลวงพ่อบอกต่อกันบอกแล้วโยมที่มาละหาหลวงพ่อหลาย
อ๋อครับครับปู่
เออกัน กัน หลวงพ่อตมาหรือตมาบอกไป โยมสิมาหาตมาหลายตมาว่า จะท่านหูต่อลูกให้มันให้มันมาสามตัวตรงๆแล้วสิบอกเลย
อ๋อครับปู่สาธุครับ
เอาขอแต่ว่าเขาสามตัวตมาบอกอย่างนี้บอกมองอยู่เลยทันทีเลย
ครับครับปู่
เพราะว่ากันกันว่าบอกช่วงนี้ กันบอกช่วงนี้ตมาว่า บ่มีมองอยู่แท้ละโยมเขามาหลายแท้
อืมครับปู่
ขนาดอยู่ซ้ำนี่ก็ยังถามอยู่ได้ถามก็ ตมาก็บอกแน่บ่บอกแน่นะลบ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 เสียงเสียงสนเจ้าของไว้อยู่ได้เด่น
ครับครับปู่
เดี๋ยวกันว่าเป็นสามโต
อืม
ก็เสียญาติโยมทุกผู้ทุกคนทุกอำเภอล่ะสิบอกเลยว่ามองอยู่มองไหน
ครับปู่
ก็สิให้บักลาอีหลามาก่อนเลย
ครับครับปู่
มาเบิ่งมองอยู่มาเบิ่งนี่พระอาจารย์พระผู้อยู่นี่เพิ่นดีหมด
ครับ
ก็มาอยู่แทนเพิ่นนี่ล่ะพระอาจารย์เพิ่นเพิ่นมาท่านไหนกลับเดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่หนองคายอยู่
ครับปู่
ก็ว่าสิกลับมาวันที่สิบ สิบเอ็ดนี่ล่ะก็เลย ก็มาอยู่แทนเพิ่นก็ลำบากทุกอย่างคือว่าพระเพิ่นบิณฑบาตห้าหกเจ็ดองค์มื้อนี้ก็มาเขามาอยู่อีกนํอีกสององค์มื้อนี้
อ๋อครับปู่ ครับก็ถ้าเกิดว่าถูก
แต่ผมมีหยังหลายเด้อลูก
ครับถ้าเกิดว่าถูกสามตัวตรงๆนี่งวดนี้จะได้ไปกราบนมัสการปู่ถึงวัดเลยนะครับงวดนี้
เออให้ให้มาเลยเดี๋ยวนี้อาจารย์อาจารย์เพิ่นก็เว้าบอกหลวงพ่อว่าอยากพ่อหมดอีหลายคือกันเพิ่นว่าได
อืมครับปู่
เพิ่นว่าโอ้ยอยากให้มาเห็นเด้เพิ่นว่าแต่ว่ากันเป็นไปได้สามโต ตมาบ่เอาหยังดอกตมาอยากให้มาใส่อยากใส่ไฟนี่ไหมไฟหยัง
โซลาร์เซลล์ใช่ไหมครับปู่
แบบนี้นะ แสงอาทิตย์นะให้มันแจ้งอ้อมวัดจังหน่อยเท่านั้นล่ะ
อ๋อใส่ไฟโซลาร์เซลล์ใช่ไหมครับปู่
แม่นแม่นลูกหลานแม่นเดี๋ยวนี้อาจารย์พระอาจารย์เพิ่นใส่มันน้อยแล้ว หลวงพ่อเบิ่งแล้วมันบ่ผ่านที่หลวงพ่อไปอยู่หม้องอื่นหลวงพ่อสิใส่
อ๋อ
ใส่แบบใหญ่จังน้อยนะนี่มันเพิ่นใส่น้อยแล้วฟิวมันขาดไว้ไหม
ครับครับปู่
อ่าคันว่าเป็นสามตัวนี่บ่บ่ได้เอาหยังมากมายสิใส่ไฟให้เพิ่นอ้อมวัดเลยมันงาม
อ๋อครับก็คือว่าวัดที่ปู่จำอยู่ยังยังไม่ได้มีไฟใช่ไหมครับปู่
แม่นมันบ่มีไฟมันผิดแต่บ่มีไฟมันมืดแห้ง ไฟบ่หลายนะไฟน้ำมนต์ทางเข้ามาแล้วก็ไฟอ้อมวัดก็บ่หลายมันก็เลยเป็นมืดไปเบิดเอารถ
อืม ครับครับปู่ อืม
เอาก็ก็บ่มีหยังด้านหลายได้ลูกหลานเลยโยมทุกผู้ทุกคนทุกอำเภอก็ได้
ครับครับปู่
ก็ขอ ให้ญาติโยมทุกอำเภอทุกจังหวัดตมาบ่ลืมดอกที่เคยซอยตมามา งวดนี้ขอให้แตกสามโต
ครับ
ได้ไม่มาสร้างน้ำพระอ่าน้ำตะมา
ครับ
ได้ไม่เห็นบุญกุศลน้ำตะมา ก็อยากให้มาพ่อวัดพ่อว่าที่อยู่ที่ได้สร้างให้อาไว้อยู่ก็ขอผลสุดท้ายนี่ขอให้ญาติโยมอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยให้ร่ำให้รวยงวดวันที่สิบหกนี้ให้แตกสามโตให้ได้มาเฮ็ดบุญกุศลได้ไม่เบิ่งวัดเบิ่งว่าธรรมาที่ธรรมามาเฮ็ดมาสร้างไว้ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกผู้ทุกคนทุกผู้ทุกคนทุกจังหวัดสาธุ
ครับสาธุครับปู่ครับ
สาธุค่ะ
บ่ได้เลยผิด
ครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขของปู่เลขล็อกนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่เลขล็อกนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ